โอเค จากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็สั่งไปแล้วว่าให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานอะไรทีละบรรทัดเนาะ คราวนี้ลองจินตนาการอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ต้องการจะพิมพ์คำสั่งแบบนี้นะ เดี๋ยว pause ไปดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพิมพ์ให้จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ผมเปลี่ยนคำนิดนึงนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ เปลี่ยนคำนะ ซีรีส์นี้พิมพ์ตามได้นะครับ เป็นพิมพ์ตาม แต่ว่าผมจะโชว์ให้ดูก่อน มี Mark is a person นะ เป็นคน Mark like a cat ชอบแมวนะครับ Mark love to read อย่างนี้ ถ้าผมมีแบบเนี้ยนะ มีประมาณสัก ซ้ำๆกัน สมมุตินะ สมมุติ ผมก็ copy มา โอ้โห หมากทำนู่น หมากทำนี่ หมากทำนั่นเนี่ย สมมุติว่ามันมีข้อความที่แตกต่างกันนะ ยาวๆแบบเนี้ย แล้วผมกด run ดูสิ ก็ run ได้นะ คอมพิวเตอร์มันก็รู้ว่ามันจะต้องปริ้นอะไรบ้าง print Mark is a person Mark like cat ไปเรื่อยๆ ประเด็นสำคัญก็คือ สมมุติว่าโค้ดโปรแกรมตัวนี้เนี่ย ผมเอาไปให้คนอื่นแล้ว ให้น้องมิม น้องมิมก็อยากจะเปลี่ยนคำว่า Mark เนี่ย เป็นชื่อของตัวเองนะ ก็ใช้มิม อย่างเงี้ย มิม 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 ไปเรื่อยๆ คือ โอ้โห คุณสังเกตนะ มันต้องคอยมาแก้มิม มิม มิม อย่างนี้ใช่ป่ะ โอ้ย เมื่อไหร่จะจบ มิม มาแก้ไป โอ้ย ขนาดแค่นี้เนี่ยมีอยู่ 12 บรรทัดนะ ยังเบื่อเลย ถ้าโค้ดของเรามีอยู่ 30,000 บรรทัด แล้วมานั่งแก้มิม มิม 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 หมดเลยเนี่ย ตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางโค้ดโปรแกรมพวกนี้ เขาจะมีฟีเจอร์พิเศษขึ้นมาเพิ่มเติม เพื่อแก้ปัญหาการมานั่งแก้ แก้ แก้ การมาต้องใช้แรงงานคนเยอะๆแบบนี้นะ ซึ่งวิธีการมันก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าการสร้างตัวแปรขึ้นมา ตัวแปรเนี่ยก็คือเอาไว้เหมือนกับจินตนาการเหมือนกล่องนะ เอาไว้เก็บข้อมูล เอาไว้เก็บข้อมูลเราเอาอะไรไปเก็บก็ได้นะ มีหลายชนิด เก็บเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยออกมาใช้งานมัน ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าขี้เกียจแก้นะครับ ลบออกไปกัน เหลือแค่3บรรทัดก่อนนะ คราวนี้เนี่ยจะเห็นว่าอะไร นายมิมกับนางสาว นายหมากกับนางสาวมิมเนี่ย จะเห็นว่าทั้งข้างหลังข้างหรือข้างหลังเนี่ยมันเหมือนกันเลยเนาะ นายหมากกับนางสาวมิมเนี่ยคือแค่ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปเฉย ดังนั้น ผมก็จะเอาชื่อเนี่ยมาเก็บเอาไว้ก่อนนะในกล่องที่ชื่อว่า name นะเดี๋ยวผมพิมพ์ตามมานะครับ name name แปลว่าชื่อนะ ในภาษา Python เนี่ย อะไรก็ตามที่เป็นภาษาอังกฤษลอยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเป็นสีดำๆอ่ะ อะไรที่เป็นลอยๆ เป็นคำอยู่ดีคำก็โผล่ขึ้นมาแล้วเป็นสีดำๆนะ อันเนี้ยจะคือกล่องใส่ของ หรือเรียกว่าตัวแปรนะครับ กล่องใส่ของเนี่ยเราจะเอาอะไรอะไรใส่เข้าไปก็ได้นะ ในที่นี้ผมจะใส่ชื่อของผมเข้าไป อ่ะ อย่าลืมเป็นตัวอักษรต้องใส่ฟันหนูนะ name คือกล่องตัวแปร ใส่ข้อมูลคือชื่อนายหมาก อย่าลืมใส่ฟันหนูนะ ใส่เข้าไปในกล่องแล้ว จากนั้นนะครับผมก็จะเอาของในกล่องเนี่ยออกมาใช้ซ้ำๆกัน โอเคไหมผมก็แค่เอาของเนี่ยมาใส่ name อ่ะ เอามาใช้นะ คือเอาของที่อยู่ในกล่องนี้นะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมารวมกันคือใส่เครื่องหมายบวก มารวมกันกับตัวอักษรข้างหลัง โอเคไหม แค่นี้ผมก็เอาในหมากนี่ออกไปก่อนนะ เพราะว่าผมมีหมากข้างบนอยู่แล้วนี่ ผมจะต้องมีมาปริ้นซ้ำทำไมใช่ป่ะ นี่ ลบไปนะครับเบิบเปิบเปิบเปิบอย่างนี้ เอาละ เมื่อแก้ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วลองพิมพ์ตามไปนะ ผมรอนะครับ pause video ชื่อบวกตามด้วยข้อความ ชื่อบวกตามด้วยข้อความ ลองรันดูนะสีเขียวถูกต้อง แล้วผลลัพธ์ของมันคืออะไรนายหมาก is a person นายหมาก like a cat นายหมาก love to read เห็นไหม โอ้ ก็ปริ้นออกมาได้เหมือนกันเลย นี่ในกรณีที่มันมีหลายบรรทัด สมมติว่าผม copy มา โอ้โห มีข้อมูลเป็นแบบ 20-30 บรรทัดเลยอะใช่ไหม สมมุตินะ เวลาเปลี่ยนชื่อคนใช่ไหมครับ ผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งเปลี่ยนทีละบรรทัดทีละบรรทัดแบบนี้อีกแล้ว วิธีการก็คือผมก็แค่มาเปลี่ยนชื่อตัวแปรข้างบนเนี่ยตัวเดียว ใช่ไหม จากนายหมาก็เป็นนางสาวมิม อย่างเงี้ย เปลี่ยนที่เดียว และเวลารัน นี่ มันก็จะขึ้นเป็นมิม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 หมดเลยปะเห็นไหม พอจะเข้าใจไหมครับ ตัวแปรเนี่ยก็คือการเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะว่าเราจะได้เอามาใช้ซ้ำๆกันได้ เอามาเปลี่ยนข้อมูลได้ในที่เดียว นะ มันก็ทำให้การเขียนโปรแกรมหรือการทำงานเนี่ย มันไม่เถือกครับ มันไม่ถึก เราก็ใช้ตัวแปรตัวนี้ทำให้การทำงานของเรานี่มันง่าย ซึ่งประโยชน์ของตัวแปรเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะ อันนี้แค่1ตัวอย่างนะครับ ลองไปพิมพ์ตามดูนะพิมพ์ตามไป อันนี้ของผมเป็นตัวแปรที่เป็นประเภทตัวอักษรไปแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองเป็นตัวแปรที่เก็บข้อมูลอย่างอื่นบ้างนะ อย่างเช่นตัวแปรที่เก็บข้อมูลเป็นตัวเลขนะวิธีการเนาะก็ไม่มีอะไรก็ตั้งชื่อขึ้นมา สมมุติว่าผมจะพิมพ์ตัวแปรที่ชื่อว่า number of milk number of milk อย่างนี้ คืออยากจะบอกว่า เก็บ จำนวนของ กล่องนมเหมือนกัน ตัวเนี้ยไว้เก็บจำนวนของกล่องนม สมมติผมมีอยู่ 5 กล่องในตู้เย็นของบ้านผมเนี่ย ผมก็พิมพ์เท่ากับ 5 แบบนี้นะครับ ลองรันดู เอ้า ทำไมมันผิดล่ะ นะ ก็บอก number of milk ก็เป็นตัวแปรไง ก็ใส่ 5 เข้าไป มันก็เหมือนกับ name ข้างบนไหม แล้วมันทำไม error ล่ะ มัน error ก็ถ้าใครจำที่ผมพูด ในช่วงแรกได้นะครับว่า Python เนี่ยมันมองของเป็นก้อนๆ ตัวแปรเนี่ยถือว่าเป็นก้อนเดียวนะ เนี่ย names ก็คือ 1 ก้อนใช่ไหม number of milk เนี่ย มันก็ควรจะเป็นก้อนเดียวนะ แต่ณตอนนี้มันไม่ใช่ก้อนเดียวนะครับ มันคือ 3 ก้อนเนี่ย 2 3 เห็นปะ มันคือ 3 ก้อน ดังนั้นเนี่ยพอมันมี 3 ก้อนปุ๊บ โดยที่ไม่มีตัวเชื่อม มันก็จะเกิด error ขึ้นมานะ คอมพิวเตอร์อ่านไม่รู้เรื่อง นี่จะผิดกันเยอะ ดังนั้นนะครับเราสร้างชื่อตัวแปรยาวๆได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้มันเป็นก้อนเดียวนะครับ วิธีการทำเป็นก้อนเดียว ก็คืออย่าเว้นวรรค ใส่เครื่องหมาย underscore ให้มันนิดนึง ให้มันติดกัน ห้ามเว้นวรรค นะ ถ้าเว้นวรรคปุ๊บเดี๋ยวมันมีปัญหา จากนั้นลองพิมพ์ run ดูนะครับ ลองกด run ดู เป็นไง ไม่ error แล้วเห็นปะ เพราะมันกลายไปเป็นก้อนเดียวแล้ว โอเคไหมงั้นผมได้ตัวแปรละ1ตัว number of milk เท่ากับ 5 งั้นเดี๋ยวผมลองพิมพ์ ออกมา ก็พิมพ์ก็ใช้คำสั่งอะไรอ่ะ ให้คิด 5 วินาที pause วิดีโอ เวลาพิมพ์ต้องใช้คำสั่งอะไรครับ ใครตอบว่า print ถูกต้องเลยนะ ถ้าใครตอบว่า <laughs> print ถูกต้องเพราะเราทำกันมีแต่ print เนี่ยแหละ print ใส่วงเล็บนิดนึง ข้างในเนี้ยเราก็ใส่ตัวแปรเข้าไปนะ ถ้าเราต้องการจะพิมพ์ของที่อยู่ในตัวแปรเราก็พิมพ์ชื่อตัวแปรเข้าไป number of milk แบบนี้ เห็นไหม ข้างบนนี้คือตัวเดียวกันเห็นปะ งั้นเดี๋ยวผมลองปริ้นออกมานะ เดี๋ยวปริ้นออกมานะครับ กด run นี่สังเกต ผลลัพธ์ของมันคืออะไร mim is a person นี่นู่นก็คืออันนั้นข้างบนพวกนี้เราไม่สนใจ แต่เห็นเลข 5 นี่ไหม นี่คือเลข 5 เลข 5 นี้ก็คือเห็นไหมคืออะไร คือบรรทัดที่ 7 นี่เองครับ เราบอกว่ากล่องใส่ของเนี่ย มันคือ 5 นะ ดังนั้นเวลาเราปริ้นกล่องใส่ของที่ชื่อว่า number of milk มันก็ควรจะเอาของข้างในออกมาก็คือ 5 เอาละลองพิมพ์ตามดูได้ 5 ไหม ติดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ใครติดตรงไหน ค่อยๆพิมพ์ตามดูให้ชัดๆนะ ให้เหมือนเป๊ะเลยนะ เว้นวงเว้นวรรคให้เหมือนเป๊ะเลย แล้วลองรันนะครับ โอเค งั้นคำถามนะ ผมถามว่าคำถามนะตอบนะครับ ลองตอบดูนะ ถ้าผมใส่ฟันหนูเข้าไปแบบนี้ แล้วกดรันมันจะเกิดอะไรขึ้น ลองกดรันดูนะ จะเกิดอะไรขึ้น คำถามที่สอง ถ้าผมเอาฟันหนูออก ผมเอา underscore ออกด้วย กดรันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับนะมี2คำถามนี้ อ่ะเรากลับมานะ ลองบรรทัดแรกก่อนนะครับ ผมรันก่อนนะ เอาฟันหนูมาใส่ เกิดอะไรขึ้น รัน เฮ้ย เมื่อกี้เป็นเลข 5 อยู่ดีๆ ตอนนี้มันปริ้น number of milk มาเฉยเลยอ่ะ เนี่ย มันปริ้นคำของชื่อตัวแปรมาเฉยเลย ซึ่งจริงๆแล้วก็ make sense นะ ก็เพราะว่าอะไรครับ ไอ้สีเขียวๆที่เราใส่ฟันหนูเนี่ย มันคือข้อความ มันไม่ใช่ตัวแปรนะ มันคือข้อความ ตัวแปรจริงๆแล้วจะต้องไม่มีฟันหนู อันนี้คือเราใช้ตัวแปรชื่อข้างบน มันจะหยิบเอากล่องเอาของข้างในออกมา นะนี่คือโจทย์ที่1นะครับ ใครตอบถูกบ้าง ก็คือมันจะพิมพ์ข้อความออกมา มันไม่ใช่ตัวแปรนะ โจทย์ข้อที่ 2 ก็คือ ผมบอกว่าไม่มี underscore นะ มาคั่นไว้ แล้วก็รันนะ เดี๋ยวลองรันนะครับมาดูซิว่าใครจะตอบถูก ปึ้งขึ้นมาจบเลยสีแดงๆ เห็นไหม สีแดงบอกว่า syntax error อีกแล้ว syntax error นี่เจอบ่อยมาก ถ้าเจอนี่แปลว่าอะไรครับ เป็นเพราะว่าเขียนผิด เขียนแล้ว Python อ่านไม่เข้าใจ อย่าลืม Python มองสิ่งต่างๆ เป็นก้อนๆ เราเอา underscore ออกมาเลยกลายเป็น 3 ก้อน มันเกิดความงงนะ 3 ก้อนแบบไม่มีตัวเชื่อมไม่ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะ ดังนั้นมันจะ error ห้ามเอาออก ทำให้มันเป็นก้อนเดียวกันนะเรื่องตัวแปรนี่นะครับ เราใช้ประโยชน์อะไรมันได้อีก สมมุติว่าผมลบ print นี่ไปก่อน เรามีตัวแปร number of milk แล้ว ถ้าผมต้องการจะให้ Python เนี่ยมันคิดเลขให้เราด้วย จริงๆคอมพิวเตอร์เนี่ยคิดเลขเก่งมากเลยนะ มันเป็นเครื่องคำนวณอะคำว่า compute แปลว่าคำนวณ คอมพิวเตอร์คือเครื่องคำนวณ ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับคิดเลขเนี่ย โอ้โห คอมพิวเตอร์ทำได้เก่งมากนะ คราวนี้ถ้าผมต้องการจะให้ Python เนี่ยมันเขียนช่วยเราคำนวณบวกลบคูณหารเนี่ยเป็นยังไงนะ สมมุติผมบอกว่า นมเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมัน 15 บาท ถ้าเราซื้อ 5 กล่องเนี่ยมันจะกี่บาท เนี่ยสั่งให้มันคำนวณให้หน่อย ว่า 5 กล่องนี้กี่บาทนะ งั้นเดี๋ยวผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาเอายังไงดี เวลาเราคำนวณทางคณิตศาสตร์อะเวลาเราต้องการจะหาราคาของสินค้านะครับ เราก็ปริ้นได้ไหมเดี๋ยวลอง print อะไรดี number of milk ก็คือจำนวนของกล่องใช่ไหม คูณกับจำนวนของราคาในที่นี้ก็คือ 15 บาท โอเคไหม ปริ้นผลลัพธ์แสดงผลนะ ของจำนวนของนมกล่อง คูณกับราคาแต่ละกล่อง ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือเงินที่เราต้องจ่ายไปทั้งหมด ใช่ปะนั้นเราลองรันนะ เอ้ย มันคำนวณคูณให้เราเรียบร้อยเลยเห็นเปล่า 75 บาท นี่คือตังค์ที่เราต้องจ่ายนะครับ ถ้าเรามีนม 5 กล่องนะ กล่องละ 15 ก็ได้เป็น 75 สมมุติเรามีนมเท่าไหร่ดี 15 กล่องนะ15 กล่องราคา 15 บาทนะ ให้มันคำนวณหน่อยนะ ได้เป็น 225 บาท นี่แหละคือพลังของการเขียนโปรแกรมนะครับ การคำนวณเนี่ยเรามีตลอดเวลาในชีวิตของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ หรือด้านการเรียนเล่นเกม ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการคำนวณ ดังนั้นถ้าเราให้คอมพิวเตอร์มันคำนวณให้ เราก็จะไม่ต้องคิดเราสบาย เดี๋ยวผมลบไปข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ไม่สับสนกันเอาแค่2บรรทัดก่อนนะ คราวนี้ ถ้าผมอยากจะสร้างตัวแปรที่เก็บราคาขึ้นมาล่ะ ผมไม่อยากจะแบบคูณตรงๆแบบนี้ อยากจะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า price ให้เก็บราคา จะทำยังไง แล้วก็ค่อยเอาราคาเนี่ยมาคูณกันทีหลังนะ นี่เป็นโจทย์นะครับ ลองทำดู พิมพ์ตาม ลองทำดูนะ เดี๋ยวค่อยกลับมา โอเค กลับมาแล้ว ตอบเป็นยังไงกันบ้าง เอางี้ เดี๋ยวผมลองพิมพ์นะ ราคาใช่ไหมราคาพิมพ์มา ราคามีอะไร ชื่อตัวแปร price ราคากำหนดราคาเท่ากับ 15 บาท ประมาณนี้นะ แล้วผมก็อะไรดี เอาราคานะครับ มาใส่ตรงนี้ แบบนี้นะ แล้วก็ลองรันนะครับ มันจะ error หรือเปล่า เอ้า มัน error ทำไมมัน error เนี่ย มันบอกว่าอะไร name error name error คือ name ที่ชื่อว่า price is not defined เนี่ย ตัวแปร price เนี่ย มันไม่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเจอ error แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ ที่ error แบบนี้เพราะว่าตัวแปร price ตัวนี้เนี่ย มันอยู่ดีๆก็ถูกเอามาใช้งานโดยที่ไม่ได้บอกมาก่อนว่าข้างในมันมีของอะไร เอ้า ก็นี่ไงเราก็บอกอยู่ตรงนี้ว่ามันมีคือ 15 นะครับ แล้วทำไมจะไม่รู้ล่ะ คำตอบก็คือ อย่าลืมว่า Python มันรันตั้งแต่บนลงล่างนะครับ ทีละบรรทัด บรรทัดที่ 1 มันรัน บรรทัดที่ 2 มันรัน อ้าว เจอ price และ price ยังไม่มีเลย error ก่อนเลย ยังไม่ทันอะไรเลย ถูกต้องไหม กว่าจะมาเจออีกทีคือบรรทัดที่ 3 ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลำดับมันอ่ะไม่ถูก ลำดับมันแบบโอ้โห อยู่เดียว price มาคูณเฉยเลย ยังไม่ได้มีการบอกเลยว่ามันคือค่าเท่าไหร่นะ ดังนั้นวิธีการแก้ไขทำยังไงครับ นี่ เลื่อนมาไว้ข้างบน เนี่ย number of milk price อันที่ 3 คือเอามันมาคูณกันใน 2 ตัวนี้นะฮะ ลองรันดูนะครับ 225 นะ ใครตอบได้ 225 นี้อย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็พิมพ์คล้ายๆกันแบบนี้ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ จบแล้วสำหรับตัวแปรก็มีประมาณนี้นะ มีวิธีการใช้งานมาได้อีกเยอะเลย แต่หลักๆตัวแปรของมันก็คือกล่องเอาไว้เก็บของ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอากล่องนั้นไปใช้ซ้ำๆในหลายๆที่นั่นเองเดี๋ยวต่อไปเราจะมีวิธีการใช้ตัวแปรที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปเจอกันในครั้งต่อๆไป